โอ้โห ดูดูดูบรรยากาศนี่ โอ้โหมีเพื่อนบ้านด้วยดูลมดูธงสีแดงปลิวกันเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชนะมาอยู่แปลงของพี่เพชรไดมอนด์แลนด์แกเงินผ่อนยี่สิบสี่งวดอ่ายี่สิบสี่งวดดูบรรยากาศก่อนมีภูเขาด้วยไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับนี่มีภูเขามีน้ำมีไฟติดถนนลาดยางอยู่อู่ทองสุพรรณบุรีแล้วก็มีต้นตาลให้แปลงที่ผมยืนอยู่เนี่ยมีต้นตาลให้สี่ต้นอ่าของแกเนี่ยนะผ่อนยี่สิบสี่งวดเนี่ยถ้าเกิดสองร้อยตารางวาเนี่ยแกขายอยู่สามแสนกว่าบาทแต่ถ้าหนึ่งไร่แกขายอยู่หกแสนกว่าบาทลองโทรคุยกับพี่เขาดูแล้วกันนี่บรรยากาศเหลือไม่กี่แปลงแล้วล่ะอู่ทองสุพรรณนี่ก็มาไม่ยากหรอกนะครับอ่ะเอาเบอร์พี่เพชรแกไปลองโทรหาแกดูนะเบอร์พี่แกนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า สาม สาม ห้า หกเหมือนกระซิบยังไงก็ไม่รู้เนาะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า สาม สาม ห้า หกพี่เพชรไดมอนด์แลนด์นี่ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งโชว์โชว์โชว์เพื่อนบ้านนี่ออกไปนิดเดียวก็คือตลาดนัดละนี่ดูดินดูดินไปข้างๆนี่เขาปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตรแต่ตรงนี้อยู่ในชุม